เอาละผมกลับมากับเกม Pokemon Emerald Version นะครับ เอาละหลังจาก part ที่แล้วเนี่ยเราก็ปลุกไคโอกาไปแล้วนะครับ นะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องว่ายน้ำไปครับ Repel หมดแล้ว ฉีดครับ Super Repel สองร้อย step ต้องไปที่เมืองใหม่กันก่อนนะครับผม ฝั่งนี้ครับ เพิ่งไป save นั่นเองครับ โอเคถึงหมายเลขหนึ่งร้อยสามสิบนะครับ ตรงไปเลยครับ Repel หมดแล้ว โอ้ย Let's battle มา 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 สองตัวครับ หมุนมาแต่ไกลเลยครับ ออกมา Surf ครับ ตัวหนึ่ง Rain Dance ครับ ไม่ตายครับ ไม่ตายครับ ย่อขนาด ย่อขนาด ทำให้อ่าอะไรนะเขาเรียกว่าหลบหลีกเพิ่มขึ้นไอบอล ฝนตกครับ Surf ครับ ตายคู่ครับตายคู่ครับ ไป Easy easy พวกนายมีปัญหาเอง โอเคครับผมนะครับ เอ้ยไม่หันหน้ามาด้วย อุตส่าห์รอผ่านไปครับ เฮลิเปอร์ เฮลิเปอร์สเต็ง Protect What the fuck สเต็ง เรียบร้อยครับ Critical Hit ครับ มาเรียบร้อยฮะ นี่หันหน้ามาด้วยอ่ะ โอ้โห เอาไงกันแน่ มาโอเค ถึงเมืองใหม่แล้วนะครับผมนะครับ ซึ่งเมืองนี้ขอรักษาก่อนนะครับ อ่า แต่เราไม่ได้มีธุระที่เมืองนี้ครับ มาแค่เซฟเฉยๆนะครับ ไป ฟลายครับ เราจะไปเมืองตรงนี้นะผมนะครับ ยังเกิดเพศภัยอยู่ครับ เซิร์ฟครับ อืม อ้าวครับ ลืมครับ เทนทาคู เทนทาคู เยอะแยะมากมายต้องเทนทาคู ถึงแม้ว่ามนุษย์จะจับมันมาย่างทุกวัน มันก็ไม่หมดไปจากโลกนี้ครับ นั่นคือเทนทาคู ลงมาทางนี้แหละมั้ง มั้ง ไม่ใช่ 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 มานี่ดิ ตอนนี้ถึงมันถนนหมายเลข อ่า ร้อยหกนะฮะ เอ๊ะ ทางไหนวะ หาทางลงก่อนครับ ทางลงมันจะมีเด็กดอกคนหนึ่ง ไอ้ยา ดูแล้วฝนตกฟ้าร้องแดดร้อน ฝนตกเธอก็มาครับผมนะ เออ แม่เหนื่อยเหนื่อยล้าฝนสาดเธอก็ไป จะให้ฉันเพียงแค่เป็นศาลาพักใจหรือไง นะฮะ เออ มาฝนตกครับ สเต็งครับ ไปครับ มา แม่ตัวนี้กิ้งได้ด้วย ฝนตกครับ เต็งฮะ ชอบครับผมนะ เวลาฝนตกนี่ชอบมากเลยครับ ต้องลงมาทางนี้ มันจะมีเด็กดอกหนึ่งตัวที่ อ่า ที่บอกว่าเราควรเนี่ยจะลงตรงนี้ครับ ตรงนี้ นี่ครับ เข้าไปครับ โอเค ได้ กราดอนกับไคโอก้าไฟกันแล้วครับผม ไฟแล้วครับผมนะ กราดอนชกไปหนึ่งหมัดครับผม ไคโอก้ามองหน้าไปสองหมัดครับผมนะครับ ทั้งสองสู้กันอย่างดุเดือด เอาหัวชนกันครับผมนะครับ ไคโอก้าก้านคอครับผม โอ้โหครับ กราดอนทนไม่ไหวครับผมนะ หลบ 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 ยังคงหลบได้อยู่ครับผมนะ กราดอนศอกกลับครับ โอ้โหครับ ตัดฉากมาที่เราครับ อ่า ผมต้องไปไหนเนี่ย ต้องไปหาแชมเปี้ยน ต้องหาไดโกะ ไดโกะ นี่ไงเนี่ย สอง สองตัวนี้ เห็นไหมมันไฟกันแล้วไง เห็นไหม รู้ไงไดโกะอยู่ตรงนู้น เฮ้ยไดโกะ นำทางไปดิ วิธี จัดการไอ้สองตัวนี้ ตามไปครับผม ตามไปครับ ครับ มีชายคนหนึ่งครับผมที่สามารถเรียก อ่า เรียกตัวที่มาช่วยโปเกมอนสองตัวนี้ได้นะครับผม ชายคนนั้นเป็นคู่เกียรติของไดไดโกะนี่เองครับ เป็นเจ้าของยิมที่สี่ เอ้ย ที่แปดนี่ครับ เข้าไปเลย ฉันไม่จัดการหรอกให้นายเป็นคนจัดการ เออ ได้ครับ ในฐานะพระเอกแล้ว เราจะต้องจัดการครับ ทางไหนวะ รีเพลหมด รีเพลจะหมดแล้ววะ ถ้าหากจะต้องได้แวะซื้อ ทางนี้ เฮ้ยนาย เขาไฟกันน่ะ ไม่อยู่ทำไมในถ้ำเนี่ยฮะ เออ ข้างนอกเขาไฟกันข้างนอกล่ะ ไปไปไป ต้องเรียกเลโคซ่า มาไกลเกลีย ย่า เฮ้ย ผมตอบอะไรไปวะ สกายปีล่า ใช่ เราจะไปที่นั่นกัน เอสเซฟลบ โอเค นะครับ โอ้โหครับ มาสกายเลย เดี๋ยวต้องไปที่สกายปีล่านะครับผมนะครับ เฮ้ย ถ้ามีคน ผมกลัวคนว่าจะถามว่า พี่ทำไมไม่ไปคุยกับกราดอนไคโอก้าแล้วไปจับมันเลย อ่า สาเหตุมันมีอยู่ครับนะครับ อ่า นี่ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปคุยกับมันนะฮะ ว่ามันจับได้หรือเปล่าครับ นี่ครับ คุยไม่ได้นะครับผมนะ คุยไม่ได้ครับ เราไม่สามารถจับมันได้นะครับผมนะครับ อ่า Super Repel ครับ เหลือ เหลือแค่ขวดเดียวแล้วครับ เดี๋ยวจะไปที่สกายปีล่านะครับผมครับ คุยไม่ได้นะฮะ fly ครับ จะต้องไปที่ market กันก่อนครับ เมืองที่มี market เมืองนี้เลย เอาเมืองนี้ดีกว่า เมืองนั้นมัน market มันใหญ่เกินไปครับ ซื้อของครับ Max Repel สิบอันเลย อืม ที่เหลือเป็น Hyper Ultra Ball อ่า Hyper Potion ที่เหลือเป็น Ultra Ball หกอัน โอเค ผมว่าหกอันนี้จับเรควาซ่าไหวครับ Fly ไปที่สกายปีล่าครับ ไปเรียก อ่า เรควาซ่ามาจัดการครับ ไป Surf เด็กดอก โอ้ย โดนเด็กดัก โอ้โหย my god แพลตฟอร์มมา ฝนตกหรือเปล่า ไม่ตกแฮะ เลยแนนแล้วกัน มันไม่รีเอฟเฟกครับ ตายครับ เรนแดนครับ ผมว่านะมันไม่ค่อยเข้าครับผม Earthquake ดีกว่าไหม Double Edge อะไร อะไร Surf ครับ เรียบร้อยครับ เจอเด็กดักครับ Water Ball แทนท่า Sunny Day จะดีเลย Sunny Day แหละ เออ เอาเถอะนะครับ Sunny Day อะไรไม่สนครับ ร่างน้ำอ่ะดีสุดแล้วครับ โอเคลบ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  เดินไปที่สกายปีล่าครับ เหมือนรู้ทางอย่างดีเนาะ มา เฮ้ย นาย ไป ขึ้นไป เมื่อก่อนอ่าที่ผมเล่นภาคเอารัสนะครับผมมันจะมี ซินเนียนะครับผมนะ อันนี้เป็นแชมเปี้ยนนะครับผม มา มานำทางเราครับ ตรงนี้ ไป โอ้โห ไม่มีอุปสรรคอะไรเลย สบายละ Super Repel ครับ หมดครับ อันสุดท้ายแล้วนะ ตก โอเค โล่โล่งโล่งโล่ง ถึงแล้ว เลโคซ่า ไป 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 ไปเคลียร์เดี๋ยวนี้เลย ไปเคลียร์ลูกน้องเองเดี๋ยวนี้เลย ปลายครับ go Cutscene ครับ เอาละครับผมนะครับ ไคโอก้านะครับผมก้านคอครับผมนะก้านคอครับกลาดอนครับผม อัปเปอร์คัตไปครับอ่าแต่ว่าไคโอก้าครับผมนะครับกำลังจะง้างศอกเหมือนกันครับนะครับแต่ว่าตอนนี้เลโคซ่าโผล่มาครับ ลงมาอย่างเท่ โผล่มาพร้อมเสียงเพลงด้วยครับ เพลงประจำตัวครับผมพกวิทยุติดตัวด้วยครับ เดี๋ยวซ่า พวกเจ้าขี้ขี้ข้าเนี่ยไม่ได้แปรงฟันมาหนึ่งพันปีแล้วเห็นไหม ตะโกนทีเดียวเหม็นเหม็นสาบเหม็นสาบไปทั้งโลก นะครับผมกลาดอนไคโอก้าอยู่ไม่ไหวครับผมนะครับเหม็น เหม็นครับผมนะฮะไปเลยครับผม หนีหายจ้อยครับผมนะครับ เอาละครับเป็นปกติสุขแล้วนะครับผม โลกก็ปกติสุขนะครับด้วยกลิ่นปากของเลโคซ่าอ่า เซิร์ฟ ไงล่ะพวกเอง กินปากไม่ใช่เรื่องตลกนะเว้ยเออ เฮ้ย ฉันจัดการได้เรียบร้อยแล้วเห็นไหม เอาล่ะครับผม ผมต้องทำไงต่อวะต้องคุยกับไอ้นี่ใช่ไหม นั่นแหละครับ โอเค น่าน่าจะคุยกันมาตั้งแต่แรก โอเคครับผม เอช เอ็ม เจ็ด ครับผม Waterfall ครับเอาไว้ไต่น้ำตกเพื่อไปแข่งขัน แข่งขันนะครับผมนะแข่งขันอะไรโปเกมอนลีกครับ นะครับผมแล้วก็จะต้องสู้กับไอ้นี่ก่อนครับ ยิมสุดท้ายครับผมนะครับเอาแล้วครับผมยิมที่แปด เจอใหม่ใน part หน้าครับผมสำหรับยิมสุดท้าย part หน้าตอนนี้ไปก่อนแล้วสวัสดีครับ